สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้คุณจิตรกรให้ชื่อว่าคาวนานคาวไกล หมายความว่าอย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยคุณจิตรกรเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายประพฤติฉัตรประภาชัยหรือว่าอาจารย์อุ๋ย อาจารย์อุ๋ยเนี่ยเป็นนักกฎหมายเป็นนักวิชาการ แล้วก็เคยเป็นผู้สมัครสสเขตบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์ นายประพฤติเนี่ยได้โพสต์ ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้ครับ ดูไปดูมาเนี่ยเริ่มรำคาญแล้วนะครับ ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีจะดีกว่าไหมครับเผลอๆเนี่ยจะเสร็จเร็วกว่าให้พรรคก้าวไกลสอบวินัยอีกนะครับ อาจารย์อุ๋ยพูดแค่นี้แหละครับ ก็เป็นการโพสต์หลังจากที่นางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะทำงานพิเศษเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางเพศเนี่ยได้พูดถึงความคืบหน้า ในการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีกระแสข่าวว่าสสกทมฝั่งธนบุรีพรรคก้าวไกลคนหนึ่งไปกระทำการคุกคามทางเพศ มีการเชิญผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อมูลต่อพรรคเป็นการเพิ่มเติม ว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีล่าสุดที่พรรคก้าวไกลทราบเรื่อง จึงมีการติดต่อทางผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายทั้งสามคนซึ่งเมื่อได้ติดต่อกันแล้วทางผู้ร้องเรียนได้เข้ามาให้ข้อมูลและข้อเท็จจริงเพิ่มเติมไปแล้วสองคน แล้วในวันนี้ผู้ร้องเรียนอีกหนึ่งคนก็จะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายนั้นทุกคนมีความกังวลและไม่สบายใจอย่างมาก ที่จะต้องกลายมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะแบบนี้เพราะว่าอาจจะนำไปสู่การถูกละเมิดและคุกคามซ้ำหลังจากที่มีข่าวซึ่งพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็มีความกังวลและต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทางพรรคยืนยันว่าไม่มีการปกปิดแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะให้ผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายมีความสบายใจในการเปิดเผยข้อมูลซึ่งเมื่อยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นวาระทางสังคมแล้วเนี่ยก็หวังว่าสังคมจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น พอสื่อมวลชนมีการติดตามและสอบถามข้อมูลจากผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายมากขึ้น มันก็มีความกังวลจริงๆเช่นกันว่าผู้เสียหายท่านอื่นๆที่ตกอยู่ในภาวะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะออกมายืนอยู่ต่อหน้าสื่อหรือสาธารณชนและไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลต่างๆนักข่าวก็ถามเบญจานะครับว่าแล้วจะมีการดำเนินคดีในกรณีนี้หรือไม่ เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับ ผู้เสียหายเนี่ย ค่อนข้างให้ความไว้วางใจในกระบวนการสอบสวนหาข้อเท็จจริงของพรรคก้าวไกล ซึ่งผู้ร้องเรียนกับผู้เสียหายให้การยืนยันว่าจะไม่ดำเนินคดีในเรื่องนี้แต่อย่างใด นักข่าวก็ถามย้ำนะครับว่าและจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่า เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับหลังจากการสอบสวนเพิ่มเติมจากผู้ร้องเรียนคนที่สาม ทางกรรมการวินัยชุดพิเศษและชุดเต็มก็จะมีการหารือกันในวันนี้ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่ายโดยเร็วที่สุดย้ำว่าเราจะดำเนินการอย่างละเอียดและรอบคอบที่สุด นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะครับว่ากรณีคุกคามอื่นๆเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับ แต่ละเรื่องค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนและก็ต้องระมัดระวังแตกต่างกันออกไป อย่างกรณีของจังหวัดปราจีนบุรีจะมีการพิจารณาทางวินัยและต้องขอข้อมูลจากผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายเพิ่มเติมซึ่งต้องขึ้นอยู่กับผู้ร้องเรียนว่าจะมีความพร้อมทางด้านจิตใจแล้วก็สะดวกในการให้ข้อมูลกับกรรมการวินัยเพิ่มในวันไหน ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ร้องเรียนด้วยส่วนกรณีรายที่สี่เนี่ยยังอยู่ในกระบวนการสืบหาข้อเท็จจริงซึ่งคิดว่า เป็นไปโดยเร็วที่สุดแล้วเพราะว่าผู้ร้องเรียนได้ติดต่อเข้ามาเพื่อให้ข้อมูลเอง นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากสอบสวนแล้วมีความผิดจริงเนี่ยจะมีการลงโทษอย่างไรต่อไป เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับ หากมีเรื่องการกระทำความรุนแรงทางเพศเกิดขึ้นจริงในพรรค เรายืนยันว่าเป็นการกระทำความผิดอย่างร้ายแรงซึ่งเราจะไม่มีการปกปิดไม่มีการเข้าข้างสมาชิกที่เป็นองค์กรเดียวกัน แล้วก็พร้อมที่จะถูกตรวจสอบจากสาธารณชนและสื่อมวลชนแต่พรรคก้าวไกลมีข้อบังคับของพรรคที่จะต้องดำเนินการลงโทษตามสัดส่วน ซึ่งคงต้องรอทางกรรมการวินัยสรุปข้อเท็จจริงเป็นผลการวินิจฉัยก่อนเบื้องต้นคงจะมีการระบุว่าจะมีการลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างไรและจะมีการนำเสนอต่อกรรมการบริหารต่อไปยืนยันว่าจนถึงวันนี้เนี่ย ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเราต้องมีระบบการคุ้มครองทั้งผู้ถูกกล่าวหาและผู้ร้องเรียนด้วย นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะครับว่ากรณีที่มีสสของพรรคบางคนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีบุคคลบางกลุ่มได้พยายามทักข้อความส่วนตัวออกมาจะถือว่าเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองหรือไม่ เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะเมื่อเรายกระดับเรื่องนี้และทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนตรวจสอบเราด้วยเช่นเดียวกัน นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากวินิจฉัยแล้วกระทำผิดจริงผู้กระทำความผิดจะมีการออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือไม่ เบญจาตอบว่าอย่างนี้ครับ หลังจากนี้ ผู้กระทำความผิดคงจะมีมาตรการออกมายอมรับผิดชอบและก็ขอโทษต่อสาธารณชน จิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่หนึ่ง น่าสนใจนะครับ น่าสนใจว่าเบญจาแสงจันทร์เนี่ย ทำไมโยนบาปไปที่สื่อล่ะครับ โยนบาปไปบอกว่าสื่อเนี่ยทำให้ผู้เสียหายเกิดความกังวลขึ้นมา ทั้งๆที่ผู้เสียหายเป็นผู้ให้ข้อมูลกับสื่อเองนะครับแล้วก็พูดชัดเจนแล้วว่าเพราะกังวลกับกระบวนการของพรรคก้าวไกลและบางกรณีมีคำขู่หรือคำขอจากผู้กระทำด้วยนี่แหละครับคือการเมืองใหม่โดยคนรุ่นใหม่ใช่แหละครับ ประการที่สองครับ เรื่องของสภาพจิตใจเบญจาบอกว่าสภาพจิตใจของผู้ร้องเรียนและผู้เสียหายเนี่ยทุกคนมีความกังวล และก็ไม่สบายใจเป็นอย่างมากที่จะต้องกลายมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ จิตรกรอธิบายความครับ บอกว่าเมื่อเทียบกับเหยื่อที่อยู่ในสภาพถูกกีดกันการเปิดเผยและถูกกดดันให้ปกปิดส่วนผู้กระทำถูกปกป้องอันไหนมันน่ากังวลมากกว่ากันล่ะครับ ประการต่อมาครับประการที่สาม จิตรกรบอกว่าน่าแปลกใจนะครับน่าแปลกใจยิ่งขึ้นไปอีกที่เรื่องบัดซบขนาดนี้เนี่ย เบญจากลับบอกว่าจะไม่ดำเนินคดีในเรื่องนี้แต่อย่างใด ทั้งๆที่ความเป็นพรรคการเมือง ทั้งๆที่คนเป็นนักการเมืองควรจะต้องเป็นเยี่ยงอย่างของการไม่ทำผิดกฎหมายและต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมที่สูงกว่าคนทั่วไป สูงกว่าการเอื้อมถึงของกฎหมายด้วยซ้ำไปคำให้สัมภาษณ์แบบนี้ คือความหวังของคนที่เป็นเหยื่อได้อย่างนั้นเหรอครับ ถ้ากรณีแบบเดียวกันนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับเบญจาบ้างเนี่ยเธอจะงดไหมล่ะครับในการที่จะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการทางกฎหมายงดไหมครับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนเท่ากันและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเบญจาเนี่ยหายไปไหนหมด ประการที่สี่ครับ เธอบอกว่ายืนยันว่าณวันนี้เนี่ยผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเราต้องมีระบบการคุ้มครองทั้งผู้ที่ถูกกล่าวหาและผู้ร้องเรียนด้วย จิตรกรตั้งคำถามครับว่าแล้วอะไรมันคือความคุ้มครองที่อ้างกระบวนการตรวจสอบที่ล่าช้าการให้สัมภาษณ์ชี้นำว่าเหยื่อจะไม่ทำอย่างนั้นว่าเหยื่อจะไม่ดำเนินคดีว่าเหยื่อกลัวสื่ออย่างนั้นหรือเปล่า ประการที่ห้าครับ การดำเนินคดีคือการตรวจสอบที่ดีกว่าการให้คนของพรรคก้าวไกลตรวจสอบคนของพรรคก้าวไกลเองอย่างนั้นใช่หรือไม่ และถ้าหากว่าทำผิดจริงเนี่ยก็ควรจะได้รับโทษตามกฎหมายด้วยนะครับระบบที่สังคมเชื่อถือเชื่อใจ ได้มากกว่าการตรวจสอบกันเองหรือเปล่าอย่าอ้างนะครับว่ามีการเชิญบุคคลภายนอกเข้าไปร่วมตรวจสอบด้วย เชิญไปกี่คนล่ะครับ เป็นเสียงส่วนน้อยหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นคนกันเองในทางพฤตินัยหรือเปล่าครับแน่จริงทำไมไม่เชิญคนอย่างอัญชลีไพรีรักษ์ล่ะ ทำไมไม่เชิญคนอย่างบุญยอดสุขถิ่นไทยล่ะ ทำไมไม่เชิญลัคนาปันวิชัยหรือว่าคำผกาหรือจะเป็นแทนคุณจิตอิสระก็ได้ ประพฤติฉัตรประภาชัยก็ได้นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ใครต่อใครเยอะแยะไปหมดคนที่สังคมเนี่ยประจักษ์ชัดแล้วว่าไม่ได้เป็นพวกเดียวกันที่มีแนวโน้มจะเกี้ยเสียผลการตรวจสอบหรือลดทอนความผิดผ่านการไกล่เกลี่ยเชิญไหมล่ะ ประการที่หกครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเยียวยาจิตใจเหยื่อที่ถูกสสพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศ วราวุฒิบอกว่าอย่างนี้ครับ เคสแต่ละเคสที่โดนกระทำเนี่ยถ้าหากว่ามีการติดต่อเข้ามาทางกระทรวงยินดีเข้าไปให้คำปรึกษาโดยไม่มีการตัดสินนะครับว่าใครเป็นผู้กระทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเคสแต่ละเคสย่อมมีความกระทบกระเทือนด้านจิตใจ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงพม.จะต้องเข้าไปดูแลสภาพจิตใจของเหยื่อผู้เสียหายในแต่ละเคสนะครับ นักข่าวถามว่าจะถูกมองว่าเป็นการเมืองระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคชาติไทยพัฒนาหรือไม่วราวุธตอบอย่างนี้ครับบอกว่าผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับ เพราะเมื่อมีการร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเหยื่อแต่ละคนที่จะดำเนินการรวมถึงการกระทำเช่นนี้เนี่ยมีขั้นมีตอนทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็เรื่องกฎหมายอาญารวมถึงกฎหมายด้านอื่นๆด้วยนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะรับไปดำเนินการต่อไป ประการที่เจ็ดครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาปีนี้แหละครับ ลัคนาปันวิชัยหรือคำผกาซึ่งเป็นพิธีกรของช่อง Voice ที วี เนี่ย ได้เผยแพร่ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องเซ็กแชทของสสก้าวไกลที่ส่งให้อาสาสมัครเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ก้าวหน้าอย่างที่พยายามจะโอ้อวดกับโลกภายนอกเลย ในพรรคยังเต็มไปด้วยผู้ชายที่เชื่อว่าลึงเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ลึงของฉันน่าปรารถนาใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าของนำไปสู่การ exploit ภรรยาแฟนเพื่อนร่วมงานเพียงเพราะ คิดว่าผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยสมยอมสยบยอมต่ออำนาจลึงของตน เมื่ออยู่ในวัฒนธรรมแบบนี้จึงไม่ได้คิดว่าตนเองเนี่ยทำอะไรผิด กรรมการวินัยของพรรคก็มีแนวโน้มจะตีความว่าผู้หญิงเนี่ยสมยอมกระบวนการตรวจสอบมันถึงได้ล่าช้า ทนายแจมแถลงว่าเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนซึ่งเป็นสำนวนที่พรรคก้าวไกลใช้อย่างฟุ่มเฟือย และก็พร่ำเพรื่อเหลือเกิน เคสนี้เนี่ย จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่พิสูจน์ว่าพรรคก้าวไกลคือพรรคที่ดีแต่พูดนะครับ มือถือสากปากถือศีลหน้าไหว้หลังหลอกมีแค่คารมหล่อๆแต่หลอกลวงและก็หลายมาตรฐาน แฮชแท็ก ก้าวไกลคุกคามทางเพศ จากนั้นเนี่ยนะครับ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า ก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปเครื่องหมายถูกปักหมุดและหัวใจสีส้ม คุณจิตรกรสรุปอย่างนี้ครับ หยุดทันทีเถอะครับ หยุดไอ้วิธีการแบบขายผ้าเอาหน้ารอดเนี่ยแถลงข่าวผัดผ่อนไปวันๆหนึ่งเพราะว่าเหยื่อเขารอความยุติธรรมแล้วสังคมเนี่ยเขาก็รอดูมาตรฐานการตรวจสอบของพรรคข่าวไกลเอ้ยประทานโทษของพรรคก้าวไกลอยู่นะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าความล่าช้ามันก็คือความอยุติธรรมที่เหยื่อต้องแบกรับมากกว่าชายหื่นกามที่คุกคามเธอนะครับอย่าลืม